กัมพูชาผวา อินโดโหดเหลือเกิน เคซุเกะฮอนดะกดดันหนัก นัดต่อไปแพ้ไม่ได้ ไม่งั้นตกรอบ ขณะที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยโอเคมาก พร้อมปะทะมาเลเซีย โค้ชหระชี้ชัดต้องชนะเท่านั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง ติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ก่อนต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดซีเกมกันหน่อยแต่ช่วงแรกนะครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดี อย่างเกรเน่กราโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้น มีประโยชน์มากขึ้น มีโปรตีนเพิ่ม ห้ากรัมเพียงแค่ เจ็ดสิบ แคลเท่านั้นนะครับ มี สอง รสชาติให้เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรสคุกกี้แอนด์ครีมในราคาเพียงแค่ สิบสอง บาทซื้อกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา คลิปนี้ไม่รอช้านะครับ ไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า ในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยที่จะลงสนามนัดที่สองในซีเกมด้วยการพบกับมาเลเซียเนี่ย ขยับไปพูดถึงอีกหนึ่งสายกันก่อนเป็นสายของเจ้าภาพที่มีกัมพูชา ฟิลิปปินส์ เมียนมา อินโดนีเซีย แล้วก็ติมอร์เลสเตนะครับ ต้องบอกว่าสายนี้เนี่ย โอ้โห โอกาสเข้ารอบแย่งกันมัน และกัมพูชาเจ้าภาพนี่ ต้องบอกว่ามีโอกาสตกรอบอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดนัดหน้าไปแพ้เมียนมาเนี่ยคือล่าสุดเนี่ยผลการแข่งขันออกมานะครับ อินโดนีเซียเนี่ยเป็นทีมที่เต็งเข้ารอบมากที่สุดและ เพราะผลงานโคตรจะดีนะครับ นัดล่าสุดก็เอาชนะเมียนมาไปขาดลอยถึง ห้า ประตูต่อศูนย์นะครับ สอง นัดอินโดนีเซียชนะรวด ประตูได้เสียเนี่ยบวก แปด ประตูด้วยกันนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดา ส่วนเมียนมาเนี่ยตกไปอยู่ที่สี่เลยนะครับ ผ่านการแข่งขันไปสองนัดเนี่ยชนะหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งมีอยู่สามคะแนนนะครับส่วนอีกคู่นี้ก็พลิกล็อกเหมือนกันนะครับ ติมอร์เลสเตนะครับ ที่โดนกัมพูชาถล่มมาเนี่ย ล่าสุดเขาเอาชนะฟิลิปปินส์นะ ฟิลิปปินส์เนี่ยคุณผู้ชมเสมอกัมพูชามานะ แปลกเหมือนกันนะ ฟุตบอลซีเกมมันแบบผัดกันแพ้ผัดกันชนะได้หมด ติมอร์ชนะฟิลิปปินส์เนี่ยส่งผลให้ฟิลิปปินส์ตกรอบแรกทันทีนะครับทำเอาแฟนบอลกัมพูชาเซ็งเลย เพราะถ้าเกิดกัมพูชาเอาชนะฟิลิปปินส์ได้เนี่ย โอกาสเข้ารอบของเขาสดใสแต่พอไม่ชนะและฟิลิปปินส์ไปแพ้ติมอร์เนี่ย แฟนบอลกัมพูชาก็งงว่าเฮ้ยทำไมพวกเขาเนี่ยถึงไม่ชนะฟิลิปปินส์ เพราะฟิลิปปินส์ยังไปแพ้ติมอร์เลยนะครับ เรียกได้ว่านัดต่อไปเนี่ยมันส่งผลต่อกัมพูชาในการลุ้นเข้ารอบอย่างมาก เพราะกัมพูชาจะต้องเจอกับเมียนมา ถ้ากัมพูชาชนะเมียนมาปุ๊บเนี่ยโอกาสเข้ารอบมีสูงมากๆเลยคุณผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวทั้งฝั่งอินโดนีเซียเจอกับติมอร์ อินโดมีโอกาสชนะสูงมาก เพราะฉะนั้นการชี้วัดเข้ารอบของกัมพูชาคือเจอเมียนมา ถ้าเกิดชนะเมียนมาได้ปุ๊บเนี่ย นัดสุดท้าย กัมพูชาจะเจอกับเจอกับอินโดซึ่งเกมนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าผลการแข่งขันมันอาจจะไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเพราะต่างฝ่ายต่างน่าจะโอกาสเข้ารอบสูงแล้วนะครับโอ้โหเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่ากัมพูชาตอนนี้กดดันเหมือนกันนะไปเจอเมียนมาที่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วสองทีมเนี้ยค่อนข้างที่จะสูสีกันเหมือนกันฮอนด้านี่ตอนนี้เขาบอกว่ากดดันหนักเพราะทางฝั่งนายกสมาคมฟุตบอลหรือผู้นำประเทศกัมพูชาเนี่ยต่างมาออกมากดดันนักเตะแล้วก็ทีมงานโค้ชว่าคุณจะตกรอบแรกไม่ได้คุณจะต้องอย่างน้อยผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศให้ได้ก่อนเอาสิครับมันอาจจะเป็นเรียกได้ว่าแง่ลบก็ได้จะทำให้เตะกัมพูชากดดันมากขึ้นหรือเปล่าเพราะอย่างที่บอกยิ่งกดดันยิ่งทำให้ผลการแข่งขันอาจจะออกไม่ดีออกมาไม่ดีก็เป็นไปได้นะครับอ่ะก็รอดูแล้วกันคุณคิดว่าผลการแข่งขันนั้นน่าจะเป็นยังไงฟิลิปปินส์ อ่ะฟิลิปปินส์ตกรอบไปแล้วนะตีมอร์อินโดผมอินโดชนะส่วนเมียนมากัมพูชาเนี่ย ไม่ง่ายนะ กัมพูชาอาจจะโดนได้เออรอดูจากทีมที่บอกว่า ต้องหลอกเลยนะว่า เขาเนี่ยเต็งคว้าเหรียญทองคราวนี้มองแมตต์ต่อแมตต์ขอให้ผ่านเข้ารอบแรก ไปก่อนเออผ่านจากรอบแรกไปก่อน ก็เรียกได้ว่ากลับตาลปัตรจริงๆสำหรับกัมพูชาอ่ะก็รอดูนะครับจากนั้นมาพูดถึงในสายของทีมชาติไทยกันหน่อย เดี๋ยวทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะลงเล่นนัดต่อไปเจอกับทางฝั่งของทีมชาติมาเลเซียนะครับในวันที่หกพฤษภาคมนี้ซึ่งเป็นเกมสำคัญนะครับเพราะอย่างที่บอกว่ามาเลเซียเนี่ยเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งหนึ่งทีมในกลุ่มเรา แต่เราก็ต้องเอาชนะให้ได้นะครับเพราะหลังจากเนี้ยไทยเนี่ยจะเจอมาเลเซียสปป.ลาวและปิดท้ายเจอกับเวียดนามถ้าเกิดเก็บมาเลเซียเก็บสปป.ลาวได้เนี่ยโอกาสเข้ารอบก็ค่อนข้างสดใสนะครับการฝึกซ้อมเนี่ยโค้ชหระเน้นหนักอย่างมากคือเรื่องของเกมรุกโดยเฉพาะจังหวะการเข้าทำคือทีมชาติไทยเนี่ยได้มีเวลาพักเต็มๆเนี่ยห้าวัน รายงานจากทางฝั่งกัมพูชารุ่นพี่ผมที่ไปทำข่าวเนี่ยโค้ชหระติวเข้มเกมรุกเพราะโค้ชหระเชื่อว่าคุณภาพของทีมชาติไทยเนี่ยดูดีกว่า แต่แค่ว่าเกมรุกต้องจบให้คมถ้าจบให้คมเขามั่นใจเลยว่าเขาจะสามารถเอาชนะทุกทีมได้ในการแข่งขันฟุตบอลซีเกมหนนี้นะครับโค้ชหระเน้นย้ำแล้วก็เรื่องของพละกำลังนะครับแต่ถ้าเจอมาเลเซียเนี่ยเราจะยังคงไม่มีโจทานเข็มดีกับเศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์นะก็เป็นสองตัวหลักก็ยังคงต้องใช้ชุดเดิมๆแต่ข่าวดีคือพวกที่เจ็บจากสโมสรก่อนหน้าเนี่ยที่เกมนัดแรกลงไปเป็นตัวสำรองเพราะสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์เกมนี้ก็จะกลับมาเป็นตัวเลือกในตำแหน่ง ตัวจริงแทบได้หมดแล้วนะครับอ่ะไปฟังบทสัมภาษณ์ของโค้ชหระอิสระศรีทโลกันหน่อยว่าเขาคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับในการที่จะพาทีมชาติไทยเจอกับมาเลเซียครับ
เรื่องของอ่าเกมรุกครับความสำคัญในเกมรุกแล้วก็แท็กติกที่จะเพิ่มเติม
ตอนนี้พี่หละห่วงอะไรบ้างฮะ
ตอนนี้เราสภาพเราค่อนข้างพร้อมนะครับไม่ได้ห่วงเรื่องอะไรเพราะว่าเราเช็คทุกคนแล้วมีสภาพที่พร้อมไม่มีใครบาดเจ็บ แล้วก็การฝึกซ้อมก็เป็นไปด้วยดี
เกมรุกที่พี่หละเน้นอ่ะเน้นตรงไหนบ้าง
คือพื้นที่มันจะแคบแล้วก็ลายข้างหลังมันค่อนข้างจะแน่นเพราะว่าเขาลงมารับหลังห้าคนตรงนี้พื้นที่เราจะน้อยลง
ดูฟอร์มมาเลเซียเมื่อวานนี้แล้วมีตรงไหนที่พี่คิดว่าทีมชาติไทยจะจัดการได้ครับ
จริงๆแล้วเป็นเรื่องของตรงนั้นนะครับพื้นที่ตรงกลาง โดยเฉพาะโซนสิบสี่แต่ว่าลายเขาค่อนข้างแน่นแต่ว่าเราพื้นที่ด้านหน้า ยังมีอยู่แล้วก็ด้านหลังยังมีอยู่
กังวลอะไรไหมฮะเจอมาเลเซียดูจากฟอร์มเขาล่าสุด
จริงๆแล้วเป็นทีมที่เอ่อเขาเรียกว่ามีผู้เล่นที่ค่อนข้างมี power มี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 พลังแล้วก็มีความเร็ว เราต้องระวังเรื่องของการ counter attack แล้วก็ การ tackle นะครับตรงนี้สำคัญมาก
พี่หลักคิดว่าจะเปิดเกมบุกใส่มาเลเลยไหมหรือยังไงฮะ
เราก็เล่นตามสไตล์ของเรานะครับตรงไหนที่ที่เป็นเพิ่มเติมได้เราก็จะเพิ่มเติมในสนาม
มีคุยกับน้องๆยังไงบ้างไหมครับกับกับเกมมาเลย
จริงๆเราก็ได้ได้ดูเกมของเราเองด้วยคร่าวๆแล้วเพื่อเตรียมพร้อมแล้วก็ ปิดจุดข้อบกพร่องของเราแล้วก็เพิ่มเติมสิ่งที่ทำได้ดีอยู่แล้วครับแล้วก็เพิ่มเติมแล้วก็ หลายๆคนก็ได้ดูเกมเมื่อวานอยู่แล้วเดี๋ยวเราไป remind อีกครั้งหนึ่งในห้อง
จะมีการปรับเปลี่ยน สิบเอ็ด ตัวจริงมากน้อยแค่ไหนพี่
ก็อาจจะมีอาจจะมีสักคนสองคนประมาณนี้
จากตารางคะแนนก่อนเจอมาเลเซียเราอยู่อันดับสามเนี้ยเกิดเล่นมาเลเซียเล่นแค่เสมออะไรเงี้ยมันจะ เป็นยังมองมองมุมนี้ยังไง
จริงๆเรามองภาพรวมในในในรอบแรกมากกว่านะครับเราทำ ทุกนัดให้เต็มที่ส่วนผลออกมาก็คือเราคาดหวังอยู่แล้วว่าเราอยากชนะทุกนัดแต่เพียงแค่ว่าผมอยากให้มองนัดต่อนัด
บทสัมภาษณ์ของโค้ชหละแล้วเนี่ยยังมีทรงชัยทองฉ่ำนะครับนี่ก็เป็นกองหลังทีมชาติไทยชุดซีเกมนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นกำลังหลักเพราะตอนนี้โจทานเข็มดียังไม่มาก็ต้องใช้ทรงชัยทองฉ่ำไปก่อนทรงชัยก็เปิดใจเหมือนกันนะครับไปฟังกันหน่อยแต่ผมเชื่อว่าทรงชัย ผมว่าฝีเท้าเขาพัฒนาขึ้นมากๆเลยนะเอาไปดูกันว่าเขาพูดยังไงบ้างครับ
ต้องช่วยกันเล่นครับ คือเสียบอลแล้วต้องลงมาพื้นที่ให้เร็วที่สุด เพราะว่าเขาเล่น ด้านข้างเก่งมาก
คิดว่าเจอกับแนวรุกมาเลเซียเนี่ยเป็นไงบ้างฮะ
ก็มีความเร็วครับ ความเร็วความแข็งแกร่งความเข้าใจเกมครับแล้วก็เราต้องให้เสียงกันมากขึ้นครับ
จุดไหนที่คิดว่าเป็นจุดแข็งของแผงหลังของทีมชาติไทยชุดนี้
ก็ผมว่าช่วยกันเล่นทั้งทีมมากกว่า เพราะว่า ก็ไม่ได้มีจุดไหนแข็ง เพราะว่าแบบ ช่วยกันเล่นทั้งทีมครับให้เสียงการบอกกันอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามีส่วนนะ
เจอมาเลเซียกังวลอะไรไหมฮะ
ก็ไม่กังวลอะไรครับ แค่ จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
ตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างครับกับเกมมาเลเซียครับ
ก็ขอสามแต้มก็พอครับ
ขอสามมีแค่สี่สามแต้มมากกว่าสามไม่ได้หรอกอ่ะเรามองว่าเจอมาเลเซียเนี่ยในฐานะเป็นเราอยู่แผงหลังอยู่เซนเตอร์เนี่ยคิดว่าเพื่อนร่วมทีมทั้งทีมจะจะเล่นแบบไหนถึงจะชนะมาเลเซีย
ก็ต้องเล่นให้รวดเร็วกว่านี้ครับ อย่าครองบอลกับตัวนาน เพราะว่าเขาเข้าถึงเร็วมากครับ
อือฮึ
ใช่
หวั่นใจกังวลใจไหมมีหวั่นหวั่นไหมเมื่อวานฟอร์มเขาค่อนข้างจะดีถล่มลาวไปห้าหนึ่งนะ
ก็ไม่เฉยๆครับเพราะเพราะว่า ก็ดูกันที่ผลงานครับ
อืม
ยืนแผงหลังกันสี่คนในเกมแรก แล้วก็ต้องมายืนอาจจะต้องยืนเกมนี้อีกอะไรเงี้ยมองเพื่อนๆเป็นไงบ้าง
ก็ทุกคนแผงหลังก็อยู่ชลบุรีหมดแล้วเพราะว่าก็ไม่ต้องพูดอะไรมากเพราะว่าก็เข้าใจกันหมดแล้ว
มีความมั่นใจไหมฮะเจอมาเลเซียอยากจะพูดอะไรฮึกเหิมหน่อยปลุกใจแฟนบอลปลุกใจ นักเตะทีมชาติไทยชุดนี้นะ
ก็ฝากติดตาม ซีเกม ยู ยี่สิบสาม ด้วยนะครับก็ผมพวกผมจะทำให้เต็มที่ที่สุด
คิดว่าทีเด็ดของเราที่จะทำให้ทีมชาติไทยชนะมาเลเซียคืออะไร
คือ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าเหมือนแบบ ก็อย่างที่พี่หลาเขาบอกแล้วแต่แล้วแต่วันนะครับที่ว่าจะเจออะไรก็เล่นยังไงอะไรเงี้ย
กับมาเลเซียเล่นยังไง
ก็เล่นด้านข้างให้รวดเร็วออกบอลเร็วออกบอลง่ายอะไรเงี้ย
กี่แต้มนะมั่นใจ
สามครับผม
อ่ะก็ร่วมติดตามให้กำลังใจกันได้นะครับทีมชาติไทยเจอกับมาเลเซียที่ปรินซ์สเตเดียมในวันที่หกพฤษภาคมคือวันเสาร์เวลาสี่โมงเย็นนะครับถ่ายทอดสดผ่านทางช่องวันแล้วก็ทีสปอร์ตเซเว่นอย่าลืมติดตามให้กำลังใจทัพช้างศึกกันถ้าชนะมาเลเซียได้ผมว่าโอกาสเข้ารอบสดใสแล้วก็ไปเก็บสปป.ลาวก็เข้ารอบเลยแล้วก็ไปวัดแชมป์กลุ่มกับเวียดนามในนัดสุดท้ายแล้วกันรอดูนะครับคือพอผ่านเข้ารอบรองได้เนี่ยสนุกนะเพราะอีกสายนึงเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นอินโดกับกัมพูชากัมพูชาน่าจะเข้าที่สองถ้าเราเข้าที่หนึ่งเนี่ยวัดกับเจ้าภาพเนี่ยมันอยากเจอกัมพูชาในบอลครั้งนี้ผมเชื่อว่าจะสนุกและแบบมีประเด็นให้แบบพูดถึงกันเยอะมากจริงๆอ่ะรอดูนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะใน channel ต้องซุยก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วยรวมไปถึงนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กราโนล่าบาพัทนะครับที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่มห้ากรัมเพียงแค่เจ็ดสิบแคลเท่านั้นนะครับมีสองรสชาติที่เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรส cookie and cream ในราคาเพียงแค่สิบสองบาทซื้อกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับนอกจากนี้ของพรีเมียมคอลเลกชันใหม่นะครับไป คว้ากันได้นะเพียงซื้อสินค้าเกรเน่ครบสามร้อยบาทนำใบเสร็จมาแลกได้ทางเพจเกรเน่สแน็คคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ